มาชมรีสอร์ทชายหาดอันไร้ที่ติของเกาหลีเหนือ ที่นักท่องเที่ยวรัสเซียเท่านั้นที่จะเข้าไปได้ วอนซัน คัลมา สถานตากอากาศชายหาดแห่งใหม่ในเกาหลีเหนือยังคงเปิดรับเฉพาะชาวรัสเซียเท่านั้นในตอนนี้ บีบีซีได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวต่างชาติกลุ่มแรกๆที่มาเยือนเมืองเกาหลีเหนือหวังให้เป็นจุดหมายปลายทางใหม่ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเธอบอกว่าเพลิดเพลินกับวันหยุดพักผ่อนโดยไม่มีผู้คนรอบข้าง ชายหาดได้รับการทำความสะอาดและปรับระดับอย่างสมบูรณ์แบบในทุกวัน ทุกอย่างช่างไร้ที่ติเธอกล่าว เก้าอี้อาบแดดใหม่เอี่ยม สะอาดหมดจด ทางเข้าทะเลค่อนข้างเงียบสงบ ดังนั้นแล้วชายหาดแห่งนี้เยี่ยมยอดมากจริงๆ เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ข้อดีของที่นี่คือไม่มีนักท่องเที่ยวเลย เช่น ถ้าคุณไปยังเมืองไทย คุณก็จะเจอคนจากมอสโกเต็มไปหมด สื่อรัสเซียบางสำนักโฆษณาว่ารีสอร์ทแห่งนี้เป็นสถานที่พักผ่อนที่ไม่เหมือนใคร มีวิวทิวทัศน์ของฐานทดสอบขีปนาวุธ แต่แซมโซโนวากลับบอกว่าเธอไม่เห็นสิ่งเหล่านั้นเลย อย่างไรก็ตาม เธอเห็นจรวดของเล่นที่วางขายในราคาถูก ลูกละ สี่สิบ ดอลลาร์ ซึ่งสร้างความตื่นเต้นอย่างมากให้กับกลุ่มนักท่องเที่ยว โดยหมายเลขรุ่นจะบอกบนของเล่นระบุว่าเป็นแบบจำลองขีปนาวุธข้ามทวีปฮวาซอง สิบเจ็ด แซมโซโนวายังเล่าว่าการท่องเที่ยวพักผ่อนครั้งนี้เต็มไปด้วยข้อจำกัดมากมาย รวมถึงอินเทอร์เน็ตที่มีราคาแพงมาก การควบคุมการเดินทาง และข้อจำกัดด้านกิจกรรมต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น เธอบอกกับ บี บี ซี ว่ามัคคุเทศก์นำเที่ยวห้ามนักท่องเที่ยวถ่ายรูปภาพสถานที่ก่อสร้าง และโปรแกรมทั้งหมดในการกำหนดการเดินทางถูกกำหนดไว้แล้ว โดยไม่มีจุดแวะพักอื่นๆ เว้นแต่ทางการเกาหลีเหนือจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลง เกาหลีเหนือเป็นประเทศที่ปิดสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยมีเพียงทัวร์ที่มีการควบคุมอย่างเข้มงวดไม่กี่รายการเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา